อยู่กับผมอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่น เกมยิงซอมบี้แล้วผมจะมาเล่นด่านทองครับ
อีกแล้ว
ด่านทองนี้เป็นด่านที่สุดโหดสุดๆเลย แล้วผมจะมาเล่นกัน ไปดูกันว่ามันจะสนุกแค่ไหน ดูเลย
ไปกันเลย
เย้
นี่แล้วทับ ตรงที่อัด
อืม มาแล้วนะครับ ปีนบันไดหรือเปล่า
ตอนนี้
บี้มา
ผม
เจอแล้ว
ตอนนี้บรรยากาศ
บรรยากาศ ผมเจอซอมบี้แล้ว
สยองขวัญมาก
เริ่มเหมือนว่าตัวละครของเรามันจะมีซอมบี้ใกล้ๆเรายิงใส่หัวใจมัน
ไอ้ทับนี่เวลารีวิว มันไม่ดีเลยครับ
โอ้ย
มีเงินตั้งหลายล้านเลยนะ ดูสิ
ว้าวว้าวว้าว ว้าว ผมครับตกใจมาก ผมตกใจมากครับ โอ้ยจิมมี่มันอยู่ใกล้ครับ ยิงไปแล้วนะ ยิงหัวมันรวดเดียวเลย เอ๊ะไม่ใช่แมว แกเป็นซอมบี้แกจะมาขวดได้ไง เสียโลก อยู่ใกล้อย่ามาตามทาง เดี๋ยวผมจะมาที่ โอ้โห มีด่านให้เลือกนะครับ
ใช่ครับ
ผมขอด่านนี้เลยครับ
ด่านวิ่ง
ใช่เลย วันนี้ผมจะมาพี่ท้าด่านนี้ พอผมเห็นด่านแบบนี้
มัน
มันสนุกสุดเจ๋ง
ด่านแบบนี้นะครับ
มาแล้วครับ
ด่านแบบนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สี่ด่านใช่ไหม แต่มันจะเป็นด่านโหดมาก ไม่มีใครผ่านไปได้เลย
ไม่ แอบท่า ผมมาเลยแล้วครับด่านโหดด่านโหดครับโดนหัดด่านหัดโหดโหดเหตุเหตุ เหตุที่ผมไม่อยากเล่นเกมนี้ โอลิโล วันนี้ผมขอลาไปก่อน วันนี้ สวัสดีครับ ใครใครที่ดู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่วน subscribe ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ